เอา บวชมาก็ฮอดมื้อสิลาสิกขาไปก็ สิกขาลาเพศไป เฮาก็ไปเฮ็ดหน้าที่ของตนเองนั่นแหละ เฮาก็มีหน้าที่ของตนเองเป็นเรื่องปกติ ก็ถือว่าเฮาได้สืบทอดพระพุทธศาสนาอยู่อย่างน้อยๆ แทนที่เป็นการบวชอุทิศ บวชหยังก็ตาม ก็ถือว่าเป็นการได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยาวต่อไป นั่นก็เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่ง อานิสงส์อย่างหนึ่ง เฮาก็ยังได้ภาวนาแผ่เมตตา สึกออกไปก็เอาไปเฮ็ดคือเก่า ยามก่อนนอนหรือยามเช้าใช่ไหม เฮาก็ต้องเฮ็ด บ่แม่นเฮ็ดแต่งานอย่างเดียวเด้ เฮาก็สิมีส่วนอื่นเสริมไป เห็นว่าร่างกายเฮายังมีหัว มีหู มีตาเสริมกันในร่างกาย มีแขน มีขา เห็นบ่ เฮาสิเฮ็ดแต่อย่างเดียวบ่ได้เด้ ต้องรู้จักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ เวลาเฮาเห็นพระเห็นหยังก็จั่งนั้นก็ถวายน้ำถวายขนมเพิ่นก็ถวายโลด มันก็บ่ได้เสียหลายดอก อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้เฮ็ด เพราะว่ามันเป็นโอกาสเด้ มันก็จะปล่อยเวลาถิ่มไป หรือคนตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนจั่งซี้ เห็นคนเดือดร้อนเฮาก็เอาน้ำให้เขาบ้าง เวลามันร้อนๆ แดดๆ เอาข้าวห่อเขาแหน่ซี้นะ ก็เป็นการสร้างบารมีชนิดหนึ่งว่าเถาะ ก็เป็นความดีชนิดหนึ่ง บ่แม่นว่ามีแต่บวชเท่านั้นที่เฮ็ดได้ ตอนเฮาเป็นฆราวาสก็เฮ็ดได้ เพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดจิตใจให้กว้างขวางนะ ถ้าเฮามีโอกาสช่วยเหลือหยังก็ช่วยไป บ่ว่าสิเป็นมนุษย์ก็ดี สัตว์สาราสิ่งก็ดี ญาติพี่น้องในครอบครัวก็ดี เฮาก็ซ่อยส่ำเฮาซ่อยได้แหม ก็บ่แม่นว่าซ่อยถึงขนาดเกิดความลำบากแก่ตนเอง เอาซ่อยส่ำซ่อยได้นะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของการเป็นมนุษย์อยู่ร่วมโลกนำกัน อีกอย่างหนึ่งเฮาก็มาบวชในทางพุทธศาสนา ก็คงจะซึมซับในการออกไปเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าศาสนาเฮาก็คือยังเคยเว้าให้ฟังมาหลายมื้อน่ะ ว่าอย่างน้อยๆ ก็หนึ่ง ไม่เบียดเบียนทางกายวาจาใจ สอง ไม่ทุสร้ายทางกายวาจาใจ สาม ก็คือบ่ทำชั่วทุจริตด้วยกายวาจาใจ สามอย่างอยู่ในสังคมก็ คันเฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสงบดี เพราะนั้นศาสนาพุทธเป็นศาสนาสันติ เป็นศาสนาความสงบ การอยู่ร่วมกัน การแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตัวนี้สำคัญ อันนี้ก็นำไปเฮ็ดลองเบิ่งได้ สึกออกไปก็นำไปเฮ็ด เอาพนมมือสาธุด้วยเนาะ สาธุ บ่เฮ็ดดอกติ